าร ลงคะแนนได้ค่ะ
และสิ่งที่ลุ้นและก็น่าสนใจที่สุดนะครับตอนนี้บัลลังก์ทั้ง3บัลลังก์
ค่ะ
มี3โรงเรียนที่ร้องไปก่อนนั่งเรียบร้อยแล้วผลคะแนนแตกต่างกันไป
ค่ะ
วันนี้ ไม่ว่าลูกๆคะแนนจะได้เท่าไหร่นะลูกถือว่าทำดีแล้ว ตามความรู้สึกของลุงโน้ต
โอ้ยเจ็บ
ที่ดูอยู่
เจ
ขอ็ให้โชคดีและได้คะแนนเยอะๆอย่างที่ลูกๆตั้งใจ
บ กัดมือเจ็บ
ขอ คะแนนครับ
ผู้หญิง
ผลคะแนนออกมาจะเป็นตัวตัดสินนะครับว่าเขาจะมีสิทธิ์ไปนั่งที่
แต่งหน้าแต่งตาลงทุนเยอะนะรายการนี้นะเจ้านี้นะ
บัลลังก์ แล้วก็ไปแย่งบัลลังก์ของคนอื่นมา
เนี่ยคนเนี้ย ดู
ได้หรือเปล่า 92 คะแนนนะครับ 92
ประโคนชัยพิทยาคม